สวัสดีครับ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมวันนี้บ่าวป้อมเอาหวยซองของอาจารย์ทับทิมมาฝาก งวดก่อนอาจารย์ทับทิม โดนตัวกลับครับพี่น้องไม่ได้โดนตัวตรงนะครับแต่งวดก่อนนั้นนะครับสองงวดติดนะครับโดนตรงๆทั้ง นะครับล่างส่วนมากอาจารย์ ทับทิมนะครับให้2ตัวล่าง แล้วงวดนี้ให้มาแล้วครับหน้า1หน้า8ให้มา2หาง พี่น้องลองเอาไปเป็นแนวทางดูเผื่อใครฝันใครชอบเลขของอาจารย์ทับทิม ลองตามดูได้อย่าไปตามเยอะครับเพื่อการบันเทิง10 บาท 20 บอนะครับอย่าไปตามมันเยอะของจริงคืองานครับทำงานทำเงินมีรายได้นะครับนั่นคือของจริง อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นกันน้อยอย่าคอยวาสนา ว่าจังซ่านนะครับพี่น้องทางบ้านหมอปอมบอกนะครับมาดูเลข ชุดหน้านะครับพี่น้องพูดไทยไม่ค่อยชัดขออภัยชุดหน้านะครับ1นะครับ1 1หน้า1ครับ1 3 1 7 1 8ชุดแรกหาง1หน้า1ให้มา4ตัว1 1 1 3 1 7 1 8แต่เลขเบิ้ลนี่อาจจะไม่ออกก็ได้หรืออาจจะออกก็ได้อันนี้ไว้เป็นแนวทางในส่วนของหลักหนึ่งอีกหลักหนึ่งนะครับที่ อาจารย์ทับทิมให้มาคือหลัก8หน้า8ได้แก่81 83 87 88ขีดช่องให้พี่น้องดูจะได้ชัดขึ้น หลักหนึ่งนะครับ11 13 17 18แล้วก็81 83 87 88แนวทางของอาจารย์ทับทิม รอบก่อนโดนตัวกลับรอบก่อนนู่นอีกโดนตรงๆนะครับส่วนมากอาจารย์ทับทิมจะเน้นล่าง ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับมีความฝันหรือชอบเหมือนกับเลขอาจารย์ทับทิมตามได้ เอาไว้เป็นแนวทางบอกแล้วนะครับว่าเอาไว้เป็นแนวทางเพื่อการบันเทิงนะครับอย่าไปซื้อเยอะ ถ้าถูกก็ยินดีด้วยนะครับแต่ส่วนมากที่บ่าวป้อม บอกรู้สึกจะถูกเกือบทุกงวดนะครับ ถ้าท่านใดชอบอาจารย์ทับทิมก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวป้อมด้วยนะครับแล้วเจอกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปนะครับกับหวยซองครับสวัสดีครับ